จริงๆอยากให้พี่เปิดตาดู มีโต๊ะที่โต๊ะใหญ่อยู่ จริงๆอะก็ละสวัสดิ์
ไม่เอา
ขายของก่อนคนเยอะ
เออไปขายของก่อนเสียงแห้งเสียงแห้ง ขายธรรมดาบาทต้นละ70 บาทค่ะ 3ต้น 200ค่ะ
อ๋อข้าวเหรอ
เป็นสมุนไพรเหรอ
ไม่ใช่สมุนไพรอันนี้ เป็นผักที่กินได้ด้วยนะกระเจียวที่เขาไป
โอ้กินได้ด้วย
ใช่
นี่ต้นละเท่าไหร่คะ
ถ้าอย่างนี้150ค่ะ ถ้าใส่
มันเป็น
ดอกสวยดอกสวยเป็นไม้ประดับได้เลย
อันมันกินได้เป็นสมุนไพรอันนี้กินได้ กินก็ได้ไม้ประดับก็ได้
อ๋อนะครับมี บอนไซด้วยนะครับต้นหนึ่งเดี๋ยวไปชมดูใกล้ๆนะครับ โอ้บอนไซต้นนี้สวยต้นอะไรครับ
ตอน นี่อะไรเนี่ย 40 บาท
เล็บมือนางเหรอเนี่ย โอ้สวย
เกี้ยเขาขอแบ่งกระดาษไปนิดนึงกระดาษนะตัวเล็กนะตัดให้เล็กๆแล้วก็บอกว่าไม่เอาตังค์แล้วก็ให้40 บาทนิดเดียวเอง
เป็นเลยของเองของเธอ
ไม่บอกแล้วไม่เอาก็ได้
ต้นเล็บมือนางนะครับ
ขายบอลสีตรงไหนไม่รู้เพราะว่าบอลสีมันไปนิดเดียว หาบอกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาเขาก็ให้เออเอาเถอะ กุหลาบมอนเหรอ กุหลาบมอนสวยนะครับกุหลาบมอนลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ แตกดอก แบบนี้ เวลาแตกดอกดอกจะอยู่เป็นกระจุกแล้วก็จะเป็นพวงแบบนี้ แต่ว่าเนื้อกลีบ
นี่นะครับมีรักแรกพบด้วยนะครับ รักแรกพบ นะครับ มีรักแรกพบนะครับ ดอกสีแดงนะครับ ดอกสีแดงแล้วก็มีดอก สีชมพูนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้แดง อันนี้ส้มค่ะ ส้มแดงแดง อันนี้ชมพูหมดเลยค่ะข้างในจะเป็นสีแดง อ๋อ สีแดง ข้างในจะเป็นสีเหลืองค่ะ
นะครับอันนี้ก็เบิงรักแรกพบที่ดอกเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับก็มีอยู่3สีด้วยกัน เอาไปทำบอนไซได้นะครับสำหรับต้นรักแรกพบ แล้วก็มีต้น ส้มจี๊ดไหมอ่ะ ส้มจี๊ดนะครับต้นส้มจี๊ด มีกันหลากหลายสายพันธุ์เลยนะครับ
ค้ามัน ไม่รู้อ่ะมัน
มะพร้าวกะทิน้ำหอมนะครับ2 ปีครึ่งติดผลนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นสายพันธุ์ไม้เช่นเดียวกันครับแล้วก็ ฝั่งนี้เป็น สายพันธุ์ไม้ ตลอดแนวเลยนะครับเป็นสายพันธุ์ไม้ฮะ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียน ต้นใหญ่แล้วนะครับ
ไม่ถึง
ไปปลูกไม่นานก็ออกผล นี่นะครับชื่อร้าน ซีการเกษตรนะครับอำเภอนาทวีนะครับมี เบอร์โทรด้วยนะครับ สนใจต้นอะไรบ้างก็สามารถโทรไปสอบถามได้นะครับ ก็ชมกัน คร่าวๆนะครับสำหรับโซนต้นไม้นะครับเดี๋ยว ต่อจากนี้นะครับผมจะถ่าย อีกร้านหนึ่งนะครับอีกซุ้มหนึ่งที่เป็นต้น ที่เกี่ยวกับ สายพันธุ์กล้วยไม้นะครับซึ่งร้านนี้นะฮะ มีสายพันธุ์ไม้ที่เป็นกล้วยไม้เนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ ผมจะถ่ายเป็นการเฉพาะเลยนะครับสำหรับ กล้วยไม้ที่อยู่ในซุ้มนี้นะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะดูนะครับก็ไปชมดูได้นะครับคลิปที่ต่อจากนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ครับสวัสดีครับ